นายบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ของประเทศไทย นายบรรหารศิลปอาชา เกิดวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวน 6 คนของนายเส้งกิม และนางสายเองแซ่เบ เดิมมีชื่อว่านายเต็กเสียงแซ่เบ สมรสกับคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา มีบุตรธิดารวม 3 คน การศึกษาและวุฒิกิตติมศักดิ์ นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง นิติศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการบริหารการศึกษา สถาบันราชภัฏสวนสุนันทา นายบรรหารเข้าสู่วงการการเมืองจากการชักชวนของนายบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณ ตั้งแต่มีการก่อตั้งพรรคชาติไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2517 โดยได้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช 2517 และเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปีพุทธศักราช 2518 ก่อนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2519 และได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาทุกสมัยที่มีการเลือกตั้ง ต่อมานายบรรหารขึ้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคชาติไทยในปีพุทธศักราช 2523 ในปีพุทธศักราช 2516 นายบรรหารได้เข้าสู่วงการเมืองระดับท้องถิ่นเป็นครั้งแรก เพราะคนสุพรรณบุรีที่อาศัยอยู่ในตลาดในตัวจังหวัด และข้าราชการในจังหวัด เริ่มได้ยินชื่อเสียงของนายบรรหารบ้างแล้ว ซึ่งมาจากการสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์หลายแห่ง ทำให้นายบรรหารถูกเสนอชื่อให้เป็นสมาชิกสภาเทศบาล นายบรรหารศิลปอาชาได้รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 21 เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ณ บ้านพักถนนจรัญสนิทวงศ์ นายบรรหารดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 1 ปี 4 เดือน 7 วัน ตลอดระยะเวลาที่นายบรรหารศิลปอาชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น รัฐบาลภายใต้การบริหารของนายบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีได้สร้างผลงานที่สำคัญทั้งภายในและต่างประเทศดังนี้ วิสัยทัศน์และวาทะสุนทรพจน์ในวาระโอกาสต่างๆ นายบรรหารศิลปอาชาเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้นำทางการเมืองที่มีวิสัยทัศน์และแนวคิดกว้างไกลคนหนึ่ง